ที่สี่แม่นบ่
ฮะข่อยบ่นับ
จิตนาบ่นับ
ไปแม่ เออเอาอย่าเฝ้าเบิ่งข่อยสิทายหมู่เพิ่น
ท่านจิตนาเป็นผู้นับคณะที่สี่
คณะหยังล่ะ
คือคณะใจเกินร้อยค่ะ ขอมติพี่น้องเฮาที่เห็นด้วยกับที่เอาคณะใจเกินร้อย ยกมือค่ะ
หนึ่ง
ร้อยค่ะยกมือค่ะใจเกินร้อยค่ะ
อ่ะตบมือผู้ให้ใจเกินร้อยหน่อยเร็ว
ได้แล้วค่ะคณะที่สี่ได้แล้วค่ะหนึ่งท่านค่ะ
เอาเพิ่นเครียดมาเขาอันนั้นเฮาอะเด้
ต่อไปเลยค่ะ คณะ
อันนี้นะคะ
ประถมบันเทิงศิลป์
คือพี่น้องหมู่หนึ่งกับหมู่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาลงประชุมกันเลือกหมอลำบุญเดือนสี่ค่ะ
ผู้ใดว่ารับคะแนนประถมบันเทิงศิลป์ เอาไปไป เอาให้ท่านบัณฑิตเราข้ามมานับคะแนนคณะที่หาประถมบันเทิงศิลป์ค่ะท่านบัณฑิตเราข้าม ค่ะฟังก่อนค่ะฟังก่อน
เงียบเงียบเงียบ
ฟังสักก่อนจะพึ่งยกก่อน
ฟังอย่าเฝ้ายกโอ้ย
ฟังสักก่อนจะพึ่งยกก่อนเพราะท่านได้ประกาศอยู่ คณะที่หาค่ะ ท่านใด
เอานะ
ที่เห็นด้วย จะเอาคณะประถมบันเทิงศิลป์ขอมติยกมือค่ะ
โอ้ โห
ท่านบัณฑิตเก้าค่ำ
โอ้
นับคะแนนด้วยค่ะ
สองแสนถึงเก้า
ประถมบันเทิงศิลป์ค่ะกำลังนับอยู่ค่ะท่านบัณฑิตเก้าค่ำ
มวนกรุบเนาะค่ะเนาะ
นับเสียงนอกค่ะ
ลงมาติดหาเสียงหมอลำเนาะค่ะเนาะใส่บุญเดือนสี่ค่ะ
ประถมบันเทิงศิลป์ ที่หาเสียงมาค่ะอาบันเทิงบันเทิงศิลป์ที่หาเสียงค่ะ
อันนี้พี่น้อง หมู่หนึ่งและหมู่สิบเอ็ดนะคะมาประชุมกันหาเสียง มาลงมติ เรียกหมอลำ
ผ่านไปแล้วค่ะผ่านไปแล้วค่ะคณะค่ะ
คณะใดบ้าเนี่ย
คณะที่หกค่ะคณะที่หก คณะ อีสานนครศิลป์ ค่ะท่านใดที่เห็นด้วย ที่เอาคณะหมอลำอีสานนครศิลป์ขอมติยกมือค่ะ
เอาผู้ใดเป็นคนเสนอกันยกค่ะแม่
เอาสรุปค่ะมี มีสองเสียงค่ะมีสองเสียง
โอ้ย
ค่ะผ่านไปหกคณะค่ะคณะสุดท้ายค่ะคณะสุดท้าย คือคณะ เพชรลำเพลินค่ะขอมติพี่น้องเข้าทั้งสองหมู่ เห็นด้วยกับ คณะ เพชรลำเพลินค่ะขอเสียงมติยกมือค่ะ
ไผเป็นผู้เสนอคือบยก
ค่ะได้มติแล้วค่ะเพชรลำเพลินหนึ่งหนึ่งเสียงค่ะ สรุปจะอ่านคะแนนให้พี่น้องเข้าได้ ได้รับทราบร่วมกันค่ะทั้ง
เอาฟังฟังเฮา
ทั้งหกทั้งเจ็ดคณะค่ะ
ฟังฟังเฮาไปนี่
ค่ะ ฟังคะแนนด้วยค่ะฟังคะแนนไล่ตามลำดับเจ็ดคณะด้วยค่ะ คณะแรกคือคณะโขงขี้มูลเก้าคะแนนค่ะ
โอ้
คณะที่สองรัตนศิลป์อินตาไทยราชค่ะสี่เสียงค่ะ คณะที่สามสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ห้าเสียงค่ะ
ไปอยากหัว
คณะที่สี่ใจเกินร้อยค่ะหนึ่งเสียง คณะที่ห้าประถมบันเทิงศิลป์ค่ะสิบห้าเสียงค่ะ คณะที่หก อีสานนครศิลป์ค่ะสองเสียงค่ะ
สิมีเงินสู่เขาบ่เนาะ
คณะสุดท้ายเพชรลำเพลินหนึ่งเสียงค่ะ สรุปแล้วค่ะก็คือเสียงมติในที่ประชุมคือ คณะประถมบันเทิงศิลป์ได้สิบห้าเสียงค่ะ เป็นลำดับที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะสรุปก็คือ
ได้บ่เนาะ
คณะ
เออ
คณะที่หนึ่งก็คือ คณะประถมบันเทิงศิลป์ค่ะรองลงมากก็คือ คณะโขงที่มูล
สองแสนเก้า
ค่ะคือสินไทยน้อยชอบจ่อยประถมบันเทิงศิลป์บ่ฮู้เนาะค่ะว่าผู้ใดเป็นผู้นำทีม
มนแค้นเดี๋ยวนี้มันไม่มันไม่บ่เป็นวงของเจ้าของชื่อมันไปรับเชิญ เออมนแค้นเนี่ยมันจะไปรับเชิญ
ก็เอาตามนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเรื่องว่าจ้างค่ะคือสิมอบไปทางคณะกรรมการเพิ่นว่าจ้างต่อไปค่ะค่ะการมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามวันเวลาค่ะเพราะว่าทาง ทางหมอลำเพิ่นเป็นผู้กำหนด บุญให้เฮาเพราะว่าหมอลำมันสิว่างเมื่อใดภายในเดือนมีนา ก็คือมีนาหกหกเนาะค่ะค่ะ สรุปแล้วก็คือเฮาได้มติในที่ประชุมแล้วหมอลำที่เฮาสิว่าจ้างก็คือคณะประถมบันเทิงศิลป์ค่ะกะมอบให้ทางคณะกรรมการเพิ่นทั้งสองหมู่บ้านเนาะค่ะ
ถ้าเฮาจ้างปฐมได้ยี่หลีเนี่ยเฮาจังสามารถขึ้นได้สี่สิบหรือหกสิบเนาะใหญ่
สองหมู่บ้านก็คือต้องออกไปว่าจ้างช่วยกันค่ะบ่ให้หมู่ใดหมู่หนึ่งออกไปเพราะว่าเฮารวมกันทั้งสองหมู่ค่ะ
แมน แมน มันต้องดูคณะหมอลำเจ้าของก่อนก่อนที่ขึ้นค่าบัตรนะ
ทีมงานเฮาก็คือรวมกันมาตลอดค่ะ ค่ะสำหรับคณะหมอลำก็คือผ่านไปเนาะค่ะมติเรื่องบุญของเฮา
แมน
บุญเดือนสี่ปีหกหกก็คือผ่านไป
กันบ่กันบ่กันบ่ลัง